大家好สวัสดีค่ะทุกคน ในบทที่ เก้า นี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงพยางค์ที่มีสระดังต่อไปนี้ ได้แก่ ยา เยา วา วัว วาย มาฝึกอ่านออกเสียงด้วยกันนะคะ มาดูที่กรอบแรกกันค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเสียงสระในกรอบนี้นะคะ เกิดจากสระเดี่ยวได้แก่สระอีและสระอามาผสมกันค่ะ วิธีการอ่านสระประสมก็ต้องอ่านเสียงสระที่เกิดขึ้นก่อน แล้วค่อยอ่านออกเสียงสระที่ตามหลังมานะคะ ดังนั้นสระตัวนี้ในกรอบนี้เนี่ยจะอ่านว่าสระอีอายะ ยะ ทีนี้มาฝึกผสมเสียงพยัญชนะและสระในกรอบนี้ตามครูรอบหนึ่งนะคะ เริ่มจากตัวแรกค่ะ เลอีอาเลีย ตัวถัดไป จีอีอาเจีย ตัวถัดไปค่ะ ชีอีอาเชีย ตัวสุดท้าย ซีอีอาเซีย มาดูกรอบถัดไปกันค่ะ สระในกรอบนี้นะคะ ได้แก่สระเดี่ยวก็คือสระอีมาผสมกับสระผสมสระเอา ดังนั้นวิธีการอ่านออกเสียงสระตัวนี้ก็จะต้องอ่านสระอีก่อนแล้วค่อยอ่านสระเอาตามหลังนะคะ ผสมสระตามครูนัทแบบนี้นะคะ อีเอาเยา เยา ใช่ค่ะ สระตัวนี้คือสระเยา นักเรียนฝึกอ่านสะกดเสียงพยัญชนะและสระในกรอบนี้ตามครูรอบหนึ่งนะคะ เริ่มจากบรรทัดแรกเลยค่ะ มัวอีเอาเมียว เทออีเอาเทียว เลอีเอาเลียว จีอีเอาเจียว ชีอีเอาเชียว ซีอีเอาเซียว สระสามตัวต่อจากนี้นะคะ จะเป็นสระประสมที่มีเสียงสระอูนำหน้าทุกตัวเลยค่ะ มาดูที่สระตัวแรกนะคะ ได้แก่เสียงสระอูผสมกับเสียงสระอาค่ะ วิธีการออกเสียงสระตัวนี้ก็จะต้องออกเสียงอูก่อน แล้วค่อยออกเสียงอาตามมานะคะ ดังนั้นจะต้องอ่านสระตัวนี้ผสมกันอ่านว่าอูอาวาวา มาฝึกผสมเสียงพยัญชนะและเสียงสระในกรอบนี้ตามครูรอบหนึ่งนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ เฮออูอาฮวา เกออูอากวา เคออูอาควา ชอูอาชวา สระในกรอบถัดไปค่ะ คือสระอูผสมกับสระโอ ดังนั้นสระผสมตัวนี้ก็จะต้องออกเสียงอูก่อนแล้วค่อยออกเสียงสระโอตามหลังนะคะ จะอ่านได้ว่าอูอวัว วัว สระตัวนี้ต่างจากสระตัวแรกที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะคะ สระตัวแรกคืออูอาวาจะต้องออกเสียงสระอาให้ชัดๆนะคะ ส่วนตัวนี้คืออูโอวัวออกเสียงอัวให้ชัดๆ ดังนั้นเสียงสระทั้งสองตัวจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ มาฝึกอ่านเสียงพยัญชนะและสระในกรอบนี้ตามครูรอบหนึ่งค่ะ เลอูอลัว เกอูอกัว จือูอจัว ชอูอชัว ส่วนสระผสมในกรอบนี้ค่ะ ได้แก่สระอูผสมกับสระไอ วิธีการออกเสียงก็ออกเสียงอูก่อนตามด้วยเสียงไอเป็นอูไอวาย วาย มาฝึกผสมเสียงพยัญชนะและสระในกรอบนี้ตามครูรอบหนึ่งนะคะ เคอูไอควาย จือูไอจวย ชอูไอชวาย ชอูไอชวาย ได้เวลาฝึกอ่านผสมเสียงพยัญชนะสระและวรรณยุกต์แล้วค่ะ ขอทบทวนเสียงสระของเราในบทนี้กันรอบหนึ่งนะคะ สระในบทนี้ได้แก่ ยา เยา วา วอ วาย ถ้านักเรียนอ่านเสียงสระทั้งห้าตัวนี้ได้คล่องแล้ว เรามาเริ่มอ่านคำแรกกันเลยค่ะ ครูนัทให้เวลาค่ะ ครูเฉลยนะคะ คำแรกคือ เฮอ วา ควา วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งไม่ต้องผันค่ะ อ่านเหมือนเดิม ดังนั้นคำนี้อ่านว่า ควา ดูคำที่สองเลยค่ะ เฉลยนะคะ คำนี้ เน ยอ เนียว วรรณยุกต์เสียงที่สาม เนียว เหนียว เหนียว คำนี้อ่านว่า เหนียว ดูคำถัดไปเลยค่ะ เฉลยค่ะ คำนี้คือ เค วาย ควาย เสียงวรรณยุกต์เสียงที่สี่ ควาย ควาย ขวาย ควาย คำนี้อ่านว่า ควาย คำที่สี่ต่อค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือ ชียอ เชียว วรรณยุกต์เสียงที่สอง เชียว เฉียว คำนี้อ่านว่า เฉียว มาถึงบรรทัดที่สองแล้วค่ะ ตัวแรกของบรรทัดที่สองอ่านว่ายังไงคะ ครูเฉลยนะคะ ตัวนี้คือ เตยอ เตียว วรรณยุกต์เสียงที่สี่ เตียว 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 คำนี้อ่านว่า เตียว ตัวถัดไปค่ะ ครูเฉลยนะคะ ตัวนี้คือ ชื่อ ไว ช่วย วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่ง อ่านเหมือนเดิม อ่านว่า ช่วย ตัวถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือ ชื่อวัว ชัว เสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิม อ่านว่า ชัว ตัวที่สี่ค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือ ปัว เยา เปียว เสียงที่สาม เปียว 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 คำนี้อ่านว่า เปียว ดูบรรทัดที่สามกันต่อเลยค่ะ เฉลยนะคะ ตัวแรกตัวนี้คือ เฮอ ไว ควาย วรรณยุกต์เสียงที่สอง ควาย ควาย คำนี้อ่านว่า ควาย ดูตัวที่สองต่อค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือ เตอวัว ตัว วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งไม่ต้องผัน อ่านเหมือนเดิม อ่านว่า ตัว ตัวถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือจื้ออัวจัว วรรณยุกต์เสียงที่สาม จัว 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 คำนี้อ่านว่า จัว ตัวสุดท้ายของบรรทัดที่สามค่ะ เฉลยนะคะ ตัวนี้คือ จียาจา วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิม อ่านว่าจา มาถึงบรรทัดสุดท้ายของหน้านี้แล้วค่ะ เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ เฉลยค่ะ ตัวแรกตัวนี้ เนวัว นัว วรรณยุกต์เสียงที่สอง นัว นัว คำนี้อ่านว่า นัว ดูคำถัดไปค่ะ เฉลยนะคะ คำนี้คือ เฮอวาฮวา เสียงที่สี่ ฮวา ฮวา หวา ฮวา คำนี้อ่านว่า ฮวา ตัวถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือ ซียาซา เสียงที่สี่ ซา ซา สา ซา คำนี้อ่านว่า ซา ตัวสุดท้ายของหน้านี้ค่ะ เฉลยนะคะ คำนี้คือ ชื่อไว้ ช่วย วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิม อ่านว่า ช่วย ตามธรรมเนียมของเราค่ะ หลังจากที่เราอ่านคำที่มีหนึ่งพยางค์กันไปแล้ว เราก็มาอ่านคำที่มีสองพยางค์กันต่อเลยนะคะ เริ่มจากคำแรกค่ะ ครูเฉลยแล้วนะคะ คำแรกพยางค์ที่หนึ่งคือ ตัวอาตา วรรณยุกต์เสียงที่สี่ ตา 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 พยางค์ที่สอง จียาจา วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านว่าจา ดังนั้นคำนี้อ่านว่า ตาจา ตาจา ดูคำที่สองต่อเลยนะคะ ครูเฉลยนะคะ พยางค์แรกคือเฮือไอไฮเสียงที่สามเสียงที่สามพยางค์ด้านหน้าไม่ต้องเอื้อนนะคะ อ่านว่าไฮไฮไข่พยางค์ที่สองซียาซาวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านว่าซาดังนั้นคำนี้อ่านว่าไข่ซาไข่ซาดูคำที่สามต่อเลยค่ะเฉลยค่ะ พยางค์แรกปัวเอาเปาวรรณยุกต์เสียงที่สามเปาเป๋าเป่าพยางค์ที่สองปัวเยาเปียววรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านว่าเปียวดังนั้นคำนี้อ่านว่าเป่าเปียวเป่าเปียวดูคำที่หนึ่งของบรรทัดที่สองต่อค่ะเฉลยค่ะ พยางค์แรกจียาวเจียววรรณยุกต์เสียงที่สามเจียวเจียวเจียวพยางค์ที่สองคือจื้อจื้อเนื่องจากว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์ดังนั้นพยางค์นี้เป็นพยางค์เสียงเบาออกเสียงสั้นๆเบาๆนะคะ อ่านว่าจื้อดังนั้นคำนี้อ่านว่าเจียวจื้อเจียวจื้อดูคำถัดไปเลยค่ะเฉลยนะคะ พยางค์แรกคือชียาชาวรรณยุกต์เสียงที่สี่ชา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 พยางค์ที่สองชียาชาวรรณยุกต์เสียงที่สามชาเฉาเฉาคำนี้อ่านว่าชาเฉาชาเฉาคำถัดไปค่ะเฉลยค่ะ คำนี้นะคะ พยางค์แรกคือชื่อว่าชวาวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิม อ่านว่าชวาพยางค์ที่สองจื้ออือจื้อเป็นพยางค์เสียงเบาอ่านสั้นๆ อ่านว่าจื้อหรือว่าจื้อก็ได้นะคะ คำนี้จะอ่านว่าชวาจื้อชวาจื้อดูคำถัดไปค่ะ คำแรกของบรรทัดที่สามค่ะ เฉลยค่ะ พยางค์แรกเฮอวาควาวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านว่าควาพยางค์ที่สองเตอวตัววรรณยุกต์เสียงที่สามตัวตัวตัวคำนี้อ่านว่าควาตัวควาตัวคำถัดไปค่ะเฉลยค่ะ พยางค์แรกชื่อวัวชัววรรณยุกต์เสียงที่สี่ชัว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 พยางค์ที่สองอูวรรณยุกต์เสียงที่สี่อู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 คำนี้อ่านว่าชั่วอูชั่วอูคำถัดไปค่ะเฉลยค่ะ พยางค์แรกคือซีเยาเซียววรรณยุกต์เสียงที่สี่เซียวเฉียวเฉียวเซียวพยางค์ที่สองเกอวัวกัววรรณยุกต์เสียงที่สามกัวกัวกัวคำนี้อ่านว่าเซี่ยวกัวเซี่ยวกัวมาถึงบรรทัดสุดท้ายค่ะ คำแรกของบรรทัดสุดท้ายอ่านว่ายังไงคะเฉลยนะคะ พยางค์แรกเคอไวควายวรรณยุกต์เสียงที่สี่ควาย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 พยางค์ที่สองเฮอวัวฮัววรรณยุกต์เสียงที่สองฮัวหัวดังนั้นคำนี้อ่านว่าควายหัวควายหัวดูตัวถัดไปค่ะเฉลยค่ะ พยางค์แรกคือชื่อไว้ช่วยวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านว่าช่วยพยางค์ที่สองรื่วัวรัววรรณยุกต์เสียงที่สี่รัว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 อ่านว่ารัวดังนั้นคำนี้อ่านว่าช่วยรัวช่วยรัวมาถึงตัวสุดท้ายของเราแล้วค่ะ เฉลยค่ะ พยางค์แรก ซืออัวซัว วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิม อ่านซัว พยางค์ที่สองซีเยาเซียว วรรณยุกต์เสียงที่สามเซียวเฉียวเฉียว คำนี้อ่านว่าซัวเฉียว ซัวเฉียว